วัวนมจำนวนทั้ง สามสิบ ตัวนี้เป็นแม่วัวพันธุ์ดีที่สามารถให้น้ำนมได้ถึง สอง ครั้งต่อวัน ในรอบเช้าและรอบบ่าย แม่วัวจะเดินออกจากคอกตามทางเดินเพื่อมายังโรงรีดนม การรีดนมในแต่ละครั้งจะต้องอยู่ภายใต้ของความสะอาด ไม่มีเชื้อโรคหรือสิ่งผิดปกติ ผสมปนลงไปในน้ำนมดิบที่ได้มา ทุกขั้นตอนต้องผ่านการทำความสะอาดและการฆ่าเชื้อโรค ดังนั้นก่อนที่แม่วัวจะให้นมได้ในแต่ละครั้ง ก็จะต้องนำมาอาบน้ำให้สะอาด เป็นระยะเวลากว่า หนึ่ง ชั่วโมง โดยการอาบน้ำยังเป็นอีกปัจจัยที่ทำให้แม่วัวเกิดการผ่อนคลาย และไม่เครียด สังเกตได้จากเวลาที่วัวยืนแช่น้ำ เขาจะยืนเคี้ยวเอื้องอย่างช้าๆ และผลของการได้ผ่อนคลายเช่นนี้เอง เกษตรกรก็จะได้รับน้ำนมที่ดีและปริมาณมากขึ้นกว่าเดิมด้วยค่ะ เมื่ออาบน้ำเสร็จเรียบร้อยก็จะต้อนวัวเข้าคอกเพื่อเตรียมความพร้อม ล้างทำความสะอาดบริเวณเต้านมอีกครั้ง ช่วงนี้จะสังเกตได้ว่าเต้านมของแม่วัวแต่ละตัว เมื่อเราได้เอามือไปสัมผัส จะมีลักษณะที่แข็งเป็นก้อน พร้อมที่จะให้นม ถึงตอนนี้ให้นำน้ำสะอาดปริมาณ หนึ่ง ลิตร ฆ่าเชื้อโรคด้วยคลอรีนตามสัดส่วนของสาธารณสุข ศูนย์จุดสองห้าศูนย์ พี ดี เอ็ม โดยอัตราส่วนนี้ไม่ถือว่าเป็นอันตรายเช็ดที่บริเวณเต้านม ตามด้วยผ้าสะอาด เช็ดซ้ำอีกครั้ง จากนั้นก็รีดนมวัวได้ทันทีค่ะ ระยะเวลาของการรีดจะนานประมาณ สามถึงห้า นาที น้ำนมดิบที่ได้มาจะถูกบรรจุอยู่ในภาชนะที่มีฝาปิด เชื้อโรคและอากาศใดๆไม่สามารถเข้าไปได้ เมื่อรีดนมเสร็จเรียบร้อยให้นำน้ำยาจุ่มเต้า มาจุ่มบริเวณเต้านมของแม่วัวอีกครั้ง เพื่อให้หัวนมปิด ไม่เช่นนั้นจะมีเชื้อโรคเข้าไปทำให้เต้านมเกิดการอักเสบได้ และเมื่อนำมือไปสัมผัสบริเวณข้างภาชนะใส่น้ำนมดิบที่เพิ่งได้มา จะทราบว่ามีลักษณะที่อุ่น ดังนั้นเราจึงยังไม่สามารถนำไปแช่เย็นได้ทันที เพราะจะทำให้นมนั้นเสีย จึงต้องนำมากรอกใส่ถุงและนำไปแช่ในน้ำสะอาดที่อุณหภูมิปกติ เพื่อเป็นการปรับอุณหภูมิในน้ำนมซะก่อน ประมาณ ยี่สิบ นาที จากนั้นจึงนำไปแช่ไว้ในน้ำเย็นอุณหภูมิต่ำเพื่อรักษาคุณภาพ สามารถเก็บไว้ได้นาน หนึ่ง สัปดาห์ค่ะ
สองรอบครับ
สองรอบมีรอบไหนบ้างคะ
เช้าเช้าเช้าเย็นครับ ขั้นตอนนะครับ
ค่ะ
ก็ล้าง ล้างตัวตัววัวให้สะอาด
ค่ะ
อ่า แล้วก็ล้างขึ้นที่ที่รีดแล้วก็เช็ดเต้านมแล้วก็ใส่ ก็ใช้น้ำคลอรีนแล้วก็น้ำน้ำเปล่า
ผสมกัน
ผสมกันธรรมดาครับ
เพื่อเช็ดเพื่ออะไรคะ
เพื่อเพื่อให้มันสะอาด
ฆ่าเชื้อโรค
อ่าฆ่าเชื้อโรควัวแต่ละตัว มันอยู่ที่แม่วัวด้วยครับ
ค่ะ
ว่าตัวไหนน้ำนมดีก็เจ็ดถึงแปดโล
เจ็ดถึงแปดโล
อ่า อย่างน้อยที่สุดก็มีสามโลสี่โล
แล้ว
น้ำนมที่ได้มา
อ่าน้ำนมวัวที่ได้มาเนี่ยค่ะ
ก็แช่แล้วขายอ่า
แช่ตู้
แช่ตู้เย็น
เก็บไว้ได้นานไหมคะ
เก็บได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ
เก็บได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ครับ ครับผม
ค่ะ
สำหรับวัวที่เลี้ยงอยู่ในฟาร์มแห่งนี้มีอยู่ประมาณ สามสิบ ตัว เมื่อนำมารีดนมวันละสองครั้ง ตกเฉลี่ยแล้วจะให้น้ำนมตัวละ แปดถึงสิบ กิโลกรัม ดังนั้นภายในหนึ่งวันจะได้ปริมาณน้ำนมดิบอยู่ที่ สามร้อย กิโลกรัม จะมีลูกค้ามารับซื้อที่ฟาร์มโดยตรง ไม่เช่นนั้นก็จะจัดส่งตามร้านนมต่างๆ รวมไปถึงส่งไปยังสหกรณ์โคนม เพื่อแปรรูปและจัดจำหน่ายต่อไป โดยทางสหกรณ์เมื่อรับซื้อน้ำนมวัวจากเกษตรกรไปในแต่ละวัน ส่วนมากจะรับซื้อไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อเพิ่มมูลค่า ไม่ว่าจะเป็นการผลิตไอศครีมรสชาติต่างๆ เช่น วานิลา สตรอเบอรี่ บลูเบอรี่ โกโก้ และกาแฟ และการนำไปพาสเจอไรซ์ส่งตามโรงเรียนต่างๆในเขตจังหวัดชลบุรี สำหรับที่ฟาร์มแห่งนี้อีกจุดหนึ่งที่อยากนำเสนอนอกจากมาตรฐานความสะอาด คือการใช้ทรัพยากรให้มีประโยชน์สูงสุด เมื่อมองไปรอบบริเวณจะพบว่าทุกอย่างถูกนำมาใช้โดยไม่สูญเปล่า ทุกครั้งที่นำวัวมาอาบน้ำก่อนที่จะมีการรีดนม น้ำที่ใช้ทำความสะอาดนั้นจะไหลรวมกันที่บ่อพักน้ำด้านข้าง และจะนำน้ำที่ว่านี้สูบไปใช้เพื่อรดแปลงหญ้าเนเปียที่เป็นอาหารสำหรับวัวอีกครั้งหนึ่งค่ะ